สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีน้ำตาลสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ผมก็กลับมาแล้วนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องมือปืนของคุณพุฒิพงษ์ นาคทองนะครับ หรือที่รู้จักกันในผลงานก่อนหน้านี้อย่าง โฟร์คิง ทั้งสองภาค และวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ นั่นเองครับ แล้วมาเรื่องนี้เนี่ย คุณพุฒิพงษ์ นาคทองจะยังคงฝีไม้ลายมือของตัวเองได้อยู่หรือไม่ เดี๋ยวผมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันครับแต่ก่อนไปรับชมกัน รบกวนคุณผู้ชมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆครับ มือปืนเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวของเพชร มือปืนอาชีพที่อยากจะวางมือจากวงการ เพื่อไปตั้งต้นชีวิตใหม่กับคนรักเก่าอย่างทราย โดยในกลุ่มของเพชรเนี่ยจะประกอบด้วย บอม มือปืนอีกคนเพื่อนสนิทของเพชร สำลี เด็กฝึกหัดตำแหน่งคนขับรถ และลุงต่อนายหน้ารับงาน แต่ก่อนที่ตัวของเพชรเนี่ยจะได้วางมือกลับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โดยกลุ่มของเพชรเนี่ยได้ไปรับงานงานหนึ่ง ซึ่งไปสังหารผู้ใหญ่หมีที่เป็นคนสนิทและคนรู้จักของผู้มีอิทธิพลอย่างกำนันสมจิต จึงทำให้กำนันเนี่ยต้องการตามล่ามือปืนที่ยิงผู้ใหญ่หมีมาให้ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงบรรยากาศโดยรวมของหนังดีกว่านะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสเกลมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆของคุณพุฒิพงษ์ นาคทองนะครับ ในเรื่อง โฟร์คิง ทั้งสองภาคเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศยุค เก้าสิบ ใจกลางกรุงเทพ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร และถัดมาในเรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ เนี่ย เรื่องนี้แทบจะไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างอื่นนอกจากในคุกเลยครับ แต่พอมาเรื่องมือปืนเนี่ย มันกลับมีอะไรมากกว่าภาพยนตร์สามเรื่องนี้มากกว่านี้อีกนะครับ บรรยากาศบ้านเมืองและวิถีชีวิตของผู้คนในเรื่องทำออกมาได้ดูดีมากๆ ตรงยุคตรงสมัยและเป็นธรรมชาติมาก อย่างเช่นรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์จากยุค แปดสิบ เก้าสิบ แทบทั้งสิ้นเลย และหลายๆคันก็ยังถือว่าเป็นรถยนต์ที่อ่าเป็นไอคอนของยุคนั้นๆด้วยนะครับ ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ของพวกพระเอกในช่วงท้ายเรื่อง หรือแม้แต่ รถ Honda Civic อี จี สาม ประตูที่เราเนี่ยจะได้เห็นอยู่ตลอดทั้งเรื่องเลย คือบอกได้คำเดียวว่ามัน มันปรากฏตัวแทบจะทุกฉากของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ โดยไม่ใช่แค่รถยนต์เพียงเท่านั้นนะครับที่ตรงยุค แต่ยังรวมไปถึงบรรยากาศของบ้านเมือง บรรยากาศของผับบาร์ที่แม้แต่การใช้ฟอนต์หรือตัวอักษรของสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ยังตรงยุคตรงสมัย จึงทำให้ผมไม่สามารถตำหนิงานโปรดักชันได้เลยแม้แต่น้อยครับ ทำออกมาได้ดีมากๆครับ หนังเรื่องนี้และดีกว่าหนังเรื่องก่อนๆของผู้กำกับมากๆเลย ฉากแอคชั่นภายในเรื่องทำออกมาดีครับ หลายๆฉากเนี่ย impact มากๆ ส่วนมากมันจะไม่ใช่ฉากแอคชั่นเท่ๆมันๆ แต่มันจะเป็นฉากแอคชั่นที่เป็นการฉวยโอกาสในการสังหารศัตรู ทั้งด้วยอาวุธปืนและอาวุธระยะประชิด ถ้าใครคาดหวังว่าจะไปดูเอาฉากแอคชั่นมันๆเนี่ย ผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่ามันมีไม่มากครับ จะมีก็แต่ฉากท้ายเรื่องที่เป็นการยิงถล่มกันในผับ ก็นั่นแหละครับ มันก็มีอยู่ฉากเดียวที่เป็นฉากแอคชั่นมันๆจริงๆ แต่ก็อย่างว่าครับ สไตล์หนังของคุณพุฒิพงษ์ นาคทองเนี่ย ไม่ได้เน้นฉากแอคชั่นมันๆอยู่แล้ว ส่วนมากหนังแกเนี่ยจะไปในทางเล่าภูมิหลังชีวิตของวงการอาชญากรและความรุนแรงซะมากกว่า เราเลยจะได้เห็นฉากที่เป็นลำดับขั้นตอน การเตรียมงานเพื่อลอบสังหารของมือปืน ทั้งการชี้เป้า วางจุดเปลี่ยนรถ เปลี่ยนแหล่งกบดาน ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันคือการถ่ายให้เห็นเบื้องหลังการทำงานของอาชีพมือปืนนั่นเองครับ การแสดงของเรื่องนี้เนี่ยก็ยังสามารถคงคุณภาพได้อย่างดีเยี่ยม และไม่ได้เล่นดีจนล้นนะครับ มันอยู่ในสเกลที่เล่นดีมากๆจริงๆ ทั้งคุณแหลมในบทเพชรและคุณเฟยในบทบอม ทั้งสองคนเนี่ยสวมบทบาทเป็นมือปืนที่ดีมากๆ แต่น่าจะเด่นที่สุดในเรื่องเนี่ยก็น่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับ อย่างคุณนกฉัตรชัยเปล่งพานิชในบทกำนันสมจิต และคุณตุ๋ยอรุณภาวิไลนะครับในบทของลุงเต๋อ คือเอาจริงๆทั้งสองคนนี้เนี่ยเล่นดีมากๆ จนแย่งซีนตัวละครเอกไปเลย และผมเชื่อมั่นว่าหลังจากที่ทุกคนออกจากโรงหนังไปเนี่ย มันไม่มีฉากไหนในเรื่องที่จะน่าจดจำเท่ากับฉากที่เอ่อกำนันสมจิตพูดคุยต่อล้อต่อเถียงกับลุงต่อแล้วครับ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นการใส่อารมณ์กันระหว่างรุ่นใหญ่เนี่ยเขาพูดตลกร้ายกันในบทกัน หรือแม้กระทั่งการได้เห็นคุณนกฉัตรชัยเนี่ยพูดคำว่าควยในหนัง ผมก็รู้สึกว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าตั๋วแล้วนะครับ เออ นั่นแหละ โดยผมไปหามาเขาเล่าว่าฉากเนี้ย คุณนกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอินกับบทมากๆ แล้วก็อยู่ๆก็หลุดคำหยาบออกมาเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเทคที่ดีที่สุดนี่แหละ เออ คุณพุฒิพงษ์ นาคทองก็เลยเอามาใส่ในเรื่องนั่นเอง ก็นั่นแหละครับ ทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีนักแสดงคนไหนที่เล่นไม่ดีเลยนะครับ เล่นดีทุกคนจริงๆ อันนี้ต้องขอปรบมือให้เลย โอเค เรามาพูดถึงบทหนังกันดีกว่าครับ ซึ่งผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าหนังของคุณพุฒิพงษ์ นาคทองเนี่ย ทุกเรื่องที่ผมพูดและเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ ทั้ง โฟร์ Kings ภาคสอง และวัยหนุ่ม สองห้า สี่สี่ ผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบบทหนังของทั้งสองเรื่องมากๆเลยครับ เพราะมันค่อนข้างทำออกมาได้กลมกล่อม และรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเล่าอะไรและทำอะไรในเรื่องบ้าง ทั้งการวางพล็อตหลักและพล็อตรองต่างร้อยเรียงกันออกมาได้อย่างดีเยี่ยม จนสร้างความ impact ให้กับผู้ชม แต่พอมาเรื่องมือปืนเนี่ย ผมรู้สึกว่าสเกลของหนังเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เกินไปกว่าที่คุณพุฒจะรับมือไหวอะครับ เพราะทั้ง โฟร์คิง และวัยหนุ่มเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตที่เป็นสเกลค่อนข้างเล็ก อย่าง โฟร์คิง ก็จะเล่าเรื่องราวของเด็กอาชีวะที่ตีกัน มันก็จะอยู่ในขอบเขตของเด็กอาชีวะที่มันตีกัน และบุคคลที่ไปมีเรื่องกับเด็กอาชีวะ และในวัยหนุ่มมันก็จะเล่าเรื่องราวของขอบเขตคนที่อยู่ในคุก โดยมีเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวเป็นพล็อตรอง แต่พอมาเป็นเรื่องมือปืนเนี่ย จากที่สเกลมันค่อนข้างที่จะควรอยู่แค่กลุ่มมือปืนใช่ไหมครับ หรืออยู่แค่กลุ่มซุ้มมือปืน เราก็จะได้ขยายออกไปเห็นถึงเรื่องของผู้มีอิทธิพลและกลุ่มตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงทำให้สเกลของหนังเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่า สาม เรื่องแรกที่ผ่านมามากๆ จนทำให้ผู้กำกับน่าจะคุมบทให้สอดคล้องกับสเกลของหนังได้ไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยบทมันค่อนข้างเลื่อนลอยครับ ไปเรื่อย ดูไม่ค่อยมีจุดหมายอะไรเท่าไหร่ ทั้งๆที่ตัวเอกเนี่ยก็บอกจุดหมายของตัวเองแล้วว่าอยากจะวางมือ ซึ่งพอในเรื่องมันไหลไปเรื่อยๆนี้เนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่าบทมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก แต่โดยรวมเนี่ยมันก็มาถูกทางแล้วนะครับ แต่แค่อยาก ให้มันบีบอัดสเกลของบทหนังเนี่ย มันยังไม่ได้ดีมากนักเท่าที่ควร ผมยอมรับว่าเป็นหนังของคุณพุฒเรื่องแรกนะครับ ที่ผมรู้สึกไม่ค่อย impact กับฉากดราม่าในเรื่องสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่สามเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยทำฉากดราม่าออกมาได้ไปสุดทางจริงๆ จะมีก็แค่ฉากกอดกันระหว่างตัวละครเพชรบอมแล้วก็ลุงต่อนะครับ ที่เนื้อเรื่องเนี่ยปูมาค่อนข้างดีเลย แต่นอกจากนั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบเฉยมากๆ มันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเสียดายนะครับ ที่หนังของคุณพุฒเนี่ยมันไปด้านดราม่าได้ไม่สุดทาง โดยรวมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องมือปืนเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่จะเน้นเล่าเรื่องถึงการดำรงชีวิตของอาชีพมือปืน โดยผ่านสายตาของกลุ่มมือปืนกลุ่มหนึ่งที่ต้องเข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพล จนทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายตามมา ตัวหนังทำฉากสังหารออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าแอคชั่นจะไม่จ๋า แต่ก็ยังมีแอคชั่นช่วงท้ายเรื่องที่ดึงอารมณ์ได้อย่างอยู่หมัด การแสดงของนักแสดงแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆ โดยเฉพาะนักแสดงรุ่นใหญ่ในเรื่องที่เข้าฉากมาทีไรเนี่ยก็แย่งซีนนักแสดงหลักตลอดเลย ส่วนบรรยากาศในเรื่องก็ทำออกมาได้ดีครับ ตรงยุค สมจริง ตามเอกลักษณ์ฉบับยุค เก้า 90 และถึงแม้ว่าองค์ประกอบโดยรวมของหนังมันจะดีเลิศแค่ไหน แต่กลับมาพลาดในตัวบทของภาพยนตร์ ที่มันเหมือนกับว่ามันยังดูไม่สมบูรณ์ เลื่อนลอยและไม่ค่อยมีจุดหมาย หรือมันก็คือไหลไปเรื่อยนั่นแหละครับ แต่มันก็ไม่ได้เละเทะแบบระดับอ่าโคกะโหลกอะไรแบบนั้นนะ เออ อันนั้นก็เละเทะเกินไปนะครับ อันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า เออเนื้อเรื่องมันเป็นเส้นตรงแล้วมันก็ไหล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 ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันผิดจากภาพยนตร์เรื่องก่อนของคุณพุฒิพงษ์ นาคทอง ที่จุดแข็งของแกเนี่ยจะอยู่ที่ประเด็นดราม่า การที่ทำให้บทภาพยนตร์มันเป็นแบบนี้เนี่ย มันทำให้ฉากดราม่ามันดูแข็งทื่อจนเกินไป มีไม่กี่ฉากที่รู้สึก Impact แต่โดยรวมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนังเรื่องนึงที่ดีมากๆ ที่ควรค่าแก่การเสียเงินเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ และเป็นภาพยนตร์ไทยส่งท้ายปีที่สมศักดิ์ศรีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ถ้าใครเป็นแฟนของภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings และภาพยนตร์วัยหนุ่ม เรื่องนี้ก็ยังควรค่าแก่การเข้าไปรับชมอย่างแน่นอนครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้หมีน้ำตาลขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ